สวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมี LifeStyle by สุรินทร์วันนี้เราพาทุกคนทุกท่านมาอยู่ตลาดโต้รุ่งนะคะ อยู่ที่อาหารตามสั่งร้านสุดซอยนะคะ ตลาดโต้รุ่งนะคะ ตอนนี้เจ๊กำลังจะทำกับข้าวนะคะ เดี๋ยววันนี้เมนูแรกเจ๊จะทำอะไรนะคะมาดูไปดูกันนะคะ เจ๊กำลังจะผัดแล้ว นะคะ ผัดผักบุ้ง อาหารตามสั่ง นะคะ เจ๊สวัสดีค่ะ ขออนุญาตถ่ายทำนะคะ
นะ
เมนูแรกวันนี้
ผัดผักบุ้งหมูกรอบค่ะ
ผัดผักบุ้งหมูกรอบราดข้าวใช่ไหมคะ
ค่ะ
ผักบุ้งหมูกรอบราดข้าว
ขายเสื้อจะ
นะคะพี่เจน <laughs> เออนะคะ ไม่เป็นไร แต่แค่แบบนั้นไม่เป็นไรนี่ค่ะ เจ๊จานเท่าไหร่คะ
ค่ะ
ฮะ45 บาทนะทุกคน ผัดผักบุ้งหมูกรอบราดข้าวนะคะ นี่เมนูแรกเลยใช่ไหม นะคะ
ทุกอย่างค่ะ
โอเค น่ากินไหมคะทุกคน
เนี่ย
นี่ค่ะทุกคน โอเคค่ะเสิร์ฟได้ค่ะ นะคะ แล้วก็เมนู และก็เมนูที่สองเป็นต้มยำนะคะ อันนี้เมนูที่สองต้มยำนะทุกคนนี่ น้องต้มยำอะไรลูก
ต้มยำไก่ค่ะ ต้มยำไก่
ไก่ใช่ไหมคะ นะคะ
เรียกเป็น
อันนี้เมนูตามสั่งใช่ไหม
จ้า
ร้านเราตามสั่งนะทุกคนสั่งได้เลยนะคะ จะเอากลับบ้านหรือไปนั่งทานก็ได้นะทุกคนนี่อยู่ตรงจุดนี้นะคะ
ได้เอาขอบคุณกรอบแค่15
สุดใจ
บาท
นะคะ
ไม่เป็นไร
ต้มยำไก่หม้อเท่าไหร่ลูก
อันนี้70 บาทค่ะ
70 บาทนะคะทุกคน70 บาทนะคะต้มยำไก่ ร้านสุดซอยนะคะ นี่น่าทานมากนะคะทุกคน ต้มยำรสแซ่บ โอเค นมสดด้วย
ไปก็บอกเลยจ้า
ชิป
อันนี้เยอะที่ไหน
เดี๋ยวไม่ใกล้ยายนิดนึงลูกเดี๋ยวค่อยไปเสิร์ฟก็ได้ไม่เป็นไร ขอภาพหนึ่ง หน้าตาเป็นยังไง
หน้าตา
ต้มยำไก่โอเคค่ะค่ะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นต้มหมูกรอบนะคะ ต้มหมูกรอบนะคะ ไว้ทอดนะคะ นี่ต้มหมูกรอบให้มันสุกแล้วก็จะไปทอดกรอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเมนูในร้านนะคะ ร้านสุดซอยของเราว่ามีเมนูอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกัน สุดซอยอาหารตามสั่งก็จะมีผัดกะเพราหมู หมูกรอบไก่เครื่องในข้าวผัดคะน้าหมูกรอบหมูทอด ราดหน้าผัดซีอิ๊วผัดพริกสุกี้ทะเลพริกแกงพริกเผาข้าวต้มนะคะ นี่คือเมนูนะคะ เมนูหลักในร้านเลยนะคะ ทุกคนสั่งได้เลยนะคะ เป็นเมนูอาหารตามสั่งนะคะ ร้านสุดซอยก็จะอยู่สุดเลยนะคะ ทุกคนจะอยู่สุดเลยนะคะ ร้านสุดซอยนะคะทุกคนมีข้าวไข่เจียวด้วยนะคะอันนี้เป็นกะเพราหมูกรอบนะคะคะน้าหมูกรอบค่ะมาแล้วคลุกมาคู่กันแล้วนะคะ ทุกคนนี่นะคะ เริ่มบรรเลงแล้วนะคะ คู่กันแล้วนะคะอ่ะคู่นี้เขาไม่ยอมกันหรอก
บ้าบ้าแต่ว่าจ้า
เชิญเลยค่ะ เชิญเลยด้านในค่ะ ท่านสามารถที่จะสั่งได้นะทุกคนสั่งได้แล้วก็สั่งกับ อันนี้เป็นคะน้าหมูกรอบใช่ไหม
จ้าชิ้น
กะเพราหมูชิ้นนะคะ
ไม่ใส่น้ำมัน
อันนี้ผัดไม่ใส่น้ำมันเอามีเมนูไม่ใส่น้ำมันก็มีเด้อทุกคนเด้อร้านสุดซอยเราก็ตามสั่งนะคะ สั่งแบบไม่ใส่น้ำมันก็ได้นะทุกคนเนาะแล้วเราจะเอาโอ้โหเด้เมนูกะเพราหมูกรอบค่ะคะน้าหมูกรอบคะน้าหมูกรอบที่จะออกกะเพราอย่างเดียวนะคะทุกคนร้านสุดซอยนะคะ ขายทุกวันนะคะคืนนะคะทุกคนเปิดร้าน6 โมงขึ้นไปใช่ไหมถึง6 ทุ่มประมาณตี 1นะทุกคนซีนนี้สุดก่อนนะทุกคนโอ้แอดมินแยกร่างไม่ได้ค่ะแอดมินก็เลยต้องถ่ายแบบจับอันไหนก่อนนี่กะเพราใช่ไหมบอกแล้วว่าเขาไม่ยอมกันบอกแล้วนี่ค่ะทุกคนน่ารักมากเจ้าของร้านน่ารักมากนะทุกคนร้านนี้นะ
กับข้าวหมูกรอบ
โอค่ะอันนี้ใส่ถุงเราโชว์นี้ดีกว่า เรียบร้อยค่ะสุก็สั่งได้เลยนะคะ ที่ร้านสุดซอยนะคะ ก็อยู่ตลาดโต้รุ่งสุรินทร์นะคะ เปิดบริการ 18 นาฬิกาถึงตี 1นะทุกคน เอาเดี๋ยวเราทวนให้แล้วกันนะคะ สุดซอยก็อยู่สุดซอยจริงๆนะทุกคน ก็จะมีผัดกะเพราหมู หมูกรอบไก่เครื่องในข้าวผัดคะน้าหมูกรอบหมูทอด ราดหน้า ผัดซีอิ๊วผัดพริกสุกี้ทะเลพริกแกงพริกเผาข้าวต้มนะคะ บริการนั่งทานได้หรือจะห่อนะคะ ได้เลยนะคะทุกคน กะเพราแยกก็ได้ เราจะเอาเป็นชุดกะเพราแยกหรือว่าจะ ราดข้าวไปเลยก็ได้นะคะทุกคนเป็นจะมีข้าวไข่เจียวก็มีนะคะนี่เป็นแบบนี้นะ
มาไปแล้วค่ะข้างใน ใส่กล่องจ้ะ
ราดข้าวไปใส่กล่องเลย กล่องเท่าไหร่เอ่ย
เครื่องใน40 บาท
เครื่องใน40 บาทค่ะ นะคะ ทุกคน ใส่กล่องโอเค สองกล่อง
อันนี้หมูสับ
อันนี้หมูสับใช่ไหม โอ้โหกะเพราหมูสับน่ากินมาก หิวเลยทุกคน <laughs> เราสั่งแบบไม่ใส่น้ำมันก็ได้นะคะซีนะคะ ไม่ใส่น้ำมันก็ได้ ร้านสุดซอยนะคะ หรือท่านจะมาสั่งนั่งทานในร้าน ไม่ต้องให้พ่อค้าใส่น้ำมันนะคะ ก็สั่งได้เลยนะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมี lifestyle by สุรินทร์ก็พาทุกคนทุกท่านนะคะ มารีวิว เมนูอาหารร้านสุดซอย ตลาดโต้รุ่งเมืองสุรินทร์นะคะ ให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกันในวันที่ 16 กันยายน 2568 นะคะ เราก็หวังอย่างยิ่งว่า FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในการรีวิวอาหารในวันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ผ่านไปผ่านมาก็มาตลาดโต้รุ่งก็ร้านสุดซอยของเรานะคะ มีที่ให้นั่งทานสะอาดเรียบร้อยนะคะ สั่งให้นั่งทานได้เลยนะคะ ทุกคนเนาะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกการรับชมนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็หวังอย่างยิ่งว่า FC ทุกคนก็คงจะถูกใจใน การรีวิวอาหารในวันนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะ ขอบคุณร้านสุดซอยนะคะ ที่อนุญาตให้เราได้รีวิวในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะ สุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ